คือสองท่านนี้เป็นแขกกิตติมศักดิ์ของเราวันนี้
สวัสดีครับ ชื่อปลายบีเฮานะครับ
ชื่อไอติมบีเฮานะครับ
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก
ที่มาที่ไปก็คือตอนแรกคือเหมือนเขามีงานเข้ามาให้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นงานที่แบบให้คิดเพลงเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เสร็จปุ๊บก็ได้รู้ว่าโอเคแบมจะร้องเพลงนี้
อ่า
พี่แบงก์ก็เลยว่าอ่ะงั้นให้เป็นปายกับตินคิด ตอนแรกที่ส่งไปก็เขาก็ชอบ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาอยากเอามาทำเป็น challenge ด้วย
อืม
บางอย่างท่าบางอย่างมันเลยจะมีความค่อนข้างยากนิดนึงเขาเลยอยากให้เราทำท่าที่เป็นเวอร์ชั่น เอ็ม วี ก็คืออย่างที่เราเห็นกับอีกอันหนึ่งที่เป็น challenge ที่เพิ่งออกไปเมื่อเมื่อวานนี้นะฮะเวอร์ชัน TikTok เราน่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วจากในโซเชียลนะครับก็ติดตามด้วยนะครับ
นั่นแหละก็เดี๋ยวตอนช่วงท้ายเราจะมีแบบว่าท่าเต้นให้ดูด้วย
เออ
ซึ่งฉันกับแอนเดียไปแอบรับท่ามาแล้ว โอ้โห
โอ้โห ผู้รักมากดี จริง
เนาะ
สายตาแบบเนี้ย
เฮ้ย
เจ้าเล่ห์ไป ท่าทางแบบเนี้ย คงดูไม่ค่อยน่า
โอ้ณเดชน์
โอ้โหแล้วนะเดชน์
เธอยังสงสัยในตัวฉัน
โอ้โห เฮ้ย
ว่ากันว่าคนหน้าตาดีหลายคนมันก็มีที่
ใช่หน้าตาดีค่ะ
แต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหกตรวจคำพูดฉันทั้งหมดจะไม่ทำให้เธอผิดหวังถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby read my mind
เออ
ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตา
ว้าว
น่ารักอ่ะ
โอ้โหแล้วแบบหล่อ
ตายตายเลย เออ
ฉันชอบปากแบมมากเลยอ่ะ
ถึงแม้ว่าคนหน้าตาดีหลายคนมันก็มีที่จริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหก คำพูดฉันทั้งหมดจะไม่ทำให้เธอผิดหวังถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก
โอ้โหถอดแว่นแล้วถอดแว่นแล้ว
อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตา ทุกๆ ครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้น คงไม่พูดหรอก ที่ไม่ใช่คนหลอกลวง ที่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่า
โอ้โหนาดี
มีความหมายตามที่ไม่เคย
<laughs>
อุ้ย
พี่เต๋อ
พี่เต๋อ เบื่อ
นี่
ว้าว
จะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby, read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตา ทุกๆ ครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้น คงไม่พูดหรอก ที่ไม่ใช่คนหลอกลวง ที่ไม่ใช่คนหล่อลวง
อุ้ยมีความหมายตามที่หมายความ อ้าย..คนหล่อลวง
เนี่ยท่าท่า choreographer
ชินดนัย สุภวีทจิรนัทบีเฮาส์สตูดิโอ เพลงติดหูมาก แล้วคือเมื่อกี้จะเห็นว่ามีมีฉากหนึ่งที่มีพี่เต๋อแวบๆใช่ปะคือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเรื่องเนี้ยอ้าย..คนหล่อลวงอ่ะ พี่เต๋อคือคนเขียนบท เต๋อฉันทวิทย์เป็นคนเขียนบทของภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่
ใช่
ไปดูแบมแบมเต้นให้จบก่อน
ได้
<laughs> นิดนึง
เชื่อคำว่ารัก จะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby, read my mind
อ่าให้ครูพี่ปายสอนท่าหัวใจหน่อย
เป็นนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับเอานิ้วกลางชนกัน นิ้วชี้ชนกันให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อน
ให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อน
คราวนี้ก็หักหักนิ้วชี้ลงมา
อ๋อ
ให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อน
เออเออ
แล้วหักนิ้วชี้ลงมา
เออ
อ่าหนาจ้าล้างเอง
ทำใจยากจังเลย
แล้วทำไมหัวใจกูบี้
อ่าอ่า เหมือนที่เห็นมันเหมือนมันจะค่อยๆเข้าหากันป่ะครับ
ใช่ครับเป็นจะให้เข้าหากัน
อย่างงี้
อ่า
อย่างงี้
ต้องคือทำเพลงอ่ะกูต้องเต้นอย่างนี้ก่อน เพราะถ้าจะจู่มาทำเลยกูทำไม่ได้เพราะฉะนั้นกูต้องเก่งนิ้วอย่างนี้
ต้องเก่งนิ้วอย่างนี้ก่อน
เต้นไปแล้วก็
คือจริงๆที่ท่าหัวใจมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า เขาเหมือนอารมณ์แบบว่าอยากให้มันแบบค่อยๆเข้ามาหากันแบบว่าแล้วเหมือนเขาไม่เชื่อสุดท้ายเขาก็เชื่อว่ามันคือความรักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออนิ้วล็อกเหรอค่ะช่วยหน่อยค่ะ
ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตา
เอออยากรู้ว่า challenge เนี่ยทำยังไง
ท่าเต็มๆไปดูท่าเต็ม
ท่าเต็มๆไปดูกันค่ะ
ว่ากันว่าคนหน้าตาดีหลายคนไม่ก็มีที่จริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นทุกๆการกระทำและคำพูดของฉันไม่มีเจือปนยอมโดนเครื่องจับโกหก ตรวจคำพูดฉันทั้งหมด จะไม่ทำให้เธอผิดหวังถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ ที่เธอจะมา
และเมื่อกี้ก็เป็นท่าสำหรับ challenge ที่เราจะได้ร่วมเขาเรียกว่าได้เข้าไปเล่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อ๋อยังเต้นไม่ได้ก็เรียนตามเมื่อกี้ไปค่ะไปทำ challenge กันแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่า
อาชีพอย่างผมมันต้องหล่อ ทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบ
อ้าวอยู่เลยทุกคน
เปล่าครับ ผมไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่นักสืบ แต่ผมเป็น นักต้มตุ๋น
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
Power
ชื่อจริงเหรอ
หน้าตาเซ่อๆแบบนี้
หยุด
ลูกค้าผมเอง
พกอาวุธมาหรือเปล่าชูมือยกชายเสื้อขึ้น
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
หัวล่มเลยเนี่ย
เห็นน้องมาเด้เนี่ย
โอ้โห
เพี้ยนปะเนี่ย
เข้าเรื่องเลยแล้วกันโดนลูกหนี้เบี้ยวหนี้อ่ะ
ลูกหนี้เป็นใคร
แฟนเก่าฉันเอง
เฮ้ยพี่ปล่อยผมเฮ้ยพี่ปล่อยผมปล่อยผมพี่
พี่ปล่อยผมละ
แฟนเก่า
คลาสสิก จะให้หลอกผู้ชายอย่างไอ้เพชรเราต้องรู้ทุกคำพูดและความคิดของมันโดยการอ่านปาก
ที่เพชรรักพี่หนกมากขึ้นทุกวันทุกวันก็เพราะว่าพี่หนกใจกว้างใจดีเหมือนน้ำ
กันไปหมด
ไอ้เพชรมันชอบหลอกเงินผู้หญิงเออใช้จุดนี้แหละเป็นแต้มต่อ
แต่เราต้องหาทีมช่วยคนแรกสาวใหญ่ลูกไฮโซเสน่ห์แพรว
เชียร์เช็คของเพชรเนี่ยอยู่บนห้องเดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปเอาเนาะ
เออ
เห็นคำว่าเอา
สมาชิกแก๊งคนที่สอง
พี่ชายพี่ชื่อโจร
โจรภาษาอังกฤษเหรอ
โจรภาษาไทยนี่แหละ
รอเรือ
ขโมยขโจรอ่ะ การตามกันออกมาจาก
แก๊งอะไรวะเนี่ย
หมาป่าอย่างไอ้เพชรที่มันคิดแต่จะเข้าไปขย้ำแกะ
ไม่คิดระแวงหรอว่าแกจะหลอกมันหรือเปล่า
น้องโง่มากเลยเนาะที่โดนผู้ชายหลอก
อย่างว่านะคนอยู่ในสนามจะไปอ่านเกมออกได้ยังไง
แล้วอย่างพี่ ไว้ใจได้ใช่ไหม
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารัก ที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby พี่ไม่ใช่คนหล่อลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่ไม่เคย
อ้าย..คนหล่อลวง
เราจะใช้โรงแรมนี้เป็นที่หลอกไอ้เพชร เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการกัน
สวัสดีครับ พี่แซม พี่แซม
โอ้โห
พี่เห็นใช่ไหม
อืม ชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือ แต่เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก
เปียกหมด พี่เต๋อ
เกลียดคำคำเตือนข้างล่างว่าไม่ควรลอกเลียนแบบ
เดี๋ยวนะ ประเด็นอะ เต๋อฉันทวิชช์คือพระเอกนะเว้ยเข้าใจใช่ปะลุคนี้คือแบบ
เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการกัน
ตอนแฟนเดย์นะว่าหนักแล้วนะ
สวัสดีครับ พี่แซม พี่แซม
พี่เห็นใช่ไหม
อืม ชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือ แต่เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก
ทุกครั้งที่พูดสอเสือ
คำถามคือเขาใช้ mechanic อะไรในปากที่อยากรู้น่าน่า
เอฟเฟกต์ปะ
น่าไม่น่าจะใช้ mechanic ปะ ซี จี ทำยากอยู่นะ
อืมไม่ไม่ได้ ซี จี ไม่น่าได้อะ
หรอ
กินสกินปากอะ
นี่คิดว่าเป็น ซี จี
หรอ
เหมือนใบเฟิร์นเนี่ย
อืม
โดนแฟนเก่าเนี่ยหักหลัง โดนเหมือนโดนหลอกโดนโกงเงิน
คืออีเด็กอีเด็กแบงค์เนี่ยนางเป็นเด็กแบบว่า ก็คือไปหลอกเอาเงินเขามาเยอะ
ง่ายๆว่าเหมือนแบบตัวเองหลอกไปหลอกเอาเงินผู้หญิง
เท่าที่ดูนะไม่รู้นะ
เอาหลอก
ก็มีความล่อลวงในล่อลวง
เออ
เออ นั่นแหละก็ใช้ความละอ่อนของตัวเองไปหลอกเอาเงินเขามา แล้วทีนี้พนักงานแบงค์อย่างอย่างใบเฟิร์นเนี่ยก็คือแบบจ้างให้พระเอกณเดชน์
เออ
มาจะเพื่อจะเอาเงินคืน
ใช่ไปหลอกแบงค์เพื่อเอาเงินกลับคืนมาเป็นเงินของตัวเองนั่นแหละ
เออแล้วทีเนี้ยคือตัวละครทุกตัวมันมีความแบบ มีความเจ้าเล่ห์ทั้งหมดเลย อะไรอย่างเงี้ย
แบงค์เองก็มีความเจ้าเล่ห์
เออทุกตัวเลย
แต่ละครที่ไม่มีความเจ้าเล่ห์เลยเนี่ยคือนางเอก เหมือนนางเอกจะเป็นคนที่โดนหลอกง่ายๆอย่างปล่อยผม <laughs> นึกออกปะ
เออเออ
น่าจะเป็นคนโก๊ะๆเปิ่นๆดูซื่อๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราสนใจที่สุดในเรื่องนี้เลยนะ คือณเดชน์คือคิมเบียร์
ใช่
สนใจในที่นี้คือคือปกติอะพี่ณเดชน์เขาเป็นดาราที่มีความเป็นนักแสดงสูงมาก
อ่าฮะ
ใช่
ใช่ไหมทีเนี้ยพอเขาได้มารับบทเป็นนักแสดง
อ่า
ก็คือนักต้มตุ๋นมันต้องแสดงอ่ะ
ใช่
มันจะแบบได้ดูได้หลายบทบาทมาก
ใช่
ซึ่งเราอ่ะประทับใจณเดชน์ตอนเล่นหนังเรื่องคู่กรรมมาก
อ่า
เล่นดีมาก
เล่นดีมาก
อ่าณเดชน์เนี่ยเขาเป็นเจ้าบทบาทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาอยู่ในเรื่องนี้เนี่ยน่าจะได้รับหลายบทบาทอยู่ ซึ่งก็น่าจะแต่ละบทบาทน่าจะมีเสน่ห์ต่างกันออกไปเลย อีกอย่างหนึ่งฉันก็รู้สึกว่าคำว่า gdh กับภาพยนตร์แนวเนี้ยมันคือของคู่กันจริงๆคือนึกออกใช่ไหมว่ามันมันมันคือแบบมันคือลายเซ็นของ
อืม
gdh อะเรารู้สึกว่า
ใช่พี่เมธพี่เมธ
อ่ะต้องรอดู สาม ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ใช่ค่ะ
อ้าย..คนหล่อลวงนะคะแต่ที่ต้องฝากไว้ก็คือพี่ไม่หล่อลวงเป็น เอ็ม วี เข้าไปดูได้แล้วก็สำคัญคือ challenge มาเล่นกันได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมไปดูหนังในโรงภาพยนตร์กัน เพราะตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราต้องช่วยกันอุดหนุนแล้วล่ะ
ใช่
ไปส่งท้ายปีด้วยกัน
ส่งท้ายปีอันยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่ง
สิบสอง ธันวาคมค่ะ หนังหน้าโรงคานิวาลฟันมีตอันนี้ส่งท้ายปีจริง
ใช่
ๆ บอกเลยว่าเสียงหัวเราะ
อ่า
ความสนุกสนาน
เออ
หนังหน้าโรงคานิวาลฟันมีต
การันตีด้วย choreograph ของ B House
ใช่ก็คือคนที่ทำคนที่ทำ choreograph ของอ้าย..คนหล่อลวงนี่แหละ
ใช่นะครับ
พี่ไม่หล่อลวง
ใช่พี่ไม่หล่อลวงเพลงนี้อะไรเงี้ย บอกได้เลยว่าทีมงานทุกคนคือทีมงานระดับประเทศ
ใช่ อาจจะเจอเพลงนี้ในโชว์หนังหน้าโรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดได้เหรอ
อาจจะอาจจะอาจจะแต่ถ้าไม่เจอก็
เจอแน่ บอกเลยอ่านนั่นแหละค่ะ
แต่ใครจะโชว์แค่นั้นแหละ
ฝากหนังหน้าโรงด้วยค่ะในทุกช่องทางเลย Facebook Twitter ไอ จี และช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งค่ะ วันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หลอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาเพราะทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอด ถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้น คงไม่พูดหรอก พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ ที่เธอเจอมา มีแต่คนที่ดีแค่หน้าตาแต่ไม่มีราคา